สวัสดีครับ พี่น้องทั้งหลาย เฮาก็ตามมาจากคลิปก่อนเนาะว่าเฮาสิมาเบิ่ง นี่ครับ หลังจากที่เฮาเกี่ยว ข้าวปลูกเฮาได้ข้าวปลูกแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ ปุ๋ยฟรีครับ อันนี้ยังบ่ แม่นนะครับเด้ออันนี้ คือเผาต้นหญ้าเนาะครับเนาะ ต้นหญ้าเคียมนา น้ำคะนาใหญ่เนาะ เพื่อเฮาสิปลูกผักนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาชมกันครับ แต่ประโยชน์ของก็คือฟางอะไรเนาะ คือเฮาไถกบฟางเนาะ เดี๋ยวเฮาจะเหยียบเนาะครับพี่น้องบ่ทิ่มครับอันนี้ในกรณีที่เฮา มันเป็นป่าไม้เนาะป่าแคมห้วย มัน หญ้าหลายเนาะ เฮาเอาเครื่องตัดแล้วเฮาเผา เพื่อฆ่าเชื้อโรค แล้วเฮาจะปลูกผัก สวนครัวเนาะครับพี่น้อง แคมนาเฮานี่ละเนาะเดี๋ยวเจอกันครับ นี่ครับหลังนี้ หลังจากที่เรา เผาฆ่าหญ้าเลยเนาะ เราก็มาขุดเนาะครับเนาะ ขุดอีกเทื่อหนึ่ง เพื่อให้เป็นถึกถึกแดดคักๆจนแห้งเนาะพี่น้อง เพราะว่าฆ่าเชื้อเป็นการฆ่าเชื้อรา ฆ่าแบคทีเรียในโตเนาะให้เป็นตากแดดจะ สามมื้อสี่มื้อเนาะพี่น้อง แล้วตรง ตรงสิลงเม็ดพันธุ์เนาะ บัดนี้กับเบิ่ง ปุ๋ยฟรีของเฮาครับ ที่เฮาเกินไว้แต่คลิปก่อนเนาะ คิดว่าน่าสิหมดเนาะ เฮาต้องทำการ เจาะน้ำบาดาลเนาะ ตอนนี้ก็ใส่น้ำฟรีไปก่อนครับ เดี๋ยวเราต้องไปตามหาแหล่ง น้ำ น้ำมาแต่ใส่ เนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาเหยียบฟางก่อน ที่รถไถเพิ่นไถขึ้นมามันบ่จมเนาะ มันขึ้นมาน้ำก้อนที่ไถเนาะ โอ้กินใส่ได้เลยพี่น้อง สุดยอด เบิ่งครับ กินใส่ได้เลย น้ำออกดำ ลักษณะของน้ำยังดำคล้ำอยู่เนาะพี่น้องต้องดำใสเนาะตรงนี้ โอเค แล้วก็สิภาพได้เบิ่ง ที่มักก้อนหน้านี้ ประมาณ เกือบยี่สิบมือแหละเนาะ เดี๋ยวเราสิพา พี่น้องขึ้นไปเบิ่ง น้ำแหล่งน้ำกับ ฟางที่มักได้แล้ว พร้อมใช้งานได้แล้วเนาะ ฮะพี่น้อง ตามมาพร้อมกันเลย นี่ครับพอมาถึง ไกลเข้ามาเลยครับ เห็นน้ำไหลเนาะ เห็นน้ำไหลแล้ว สิพาพี่น้องมาเบิ่งฟาง ที่มัก ที่นี่ ห้าห้ามื้อเนาะ ตัวนี้ ให้นี่ก็ประมาณ อาทิตย์อาทิตย์กว่าเลยเนาะ เจ็ด เจ็ดมื้อเนาะ เห็นบ่สังเกตพี่น้องเริ่ม เริ่มย้อย สังเกตเวลาย่างไปเนี่ย มันจมนะ เฟืองมันจม แต่อีกแปลงหนึ่ง ตัวนี้ สองอาทิตย์เนาะ สองอาทิตย์เบิ่งพี่น้อง กำลังคักเลยนี่ กำลังเปื่อยสองอาทิตย์ เพราะว่าฟางมันฟางดิบเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีก ทีหนึ่ง อันนั้น ยี่สิบสองมือแล้วนะเนาะ เดี๋ยวเพิ่งพร้อมกันเลยครับ นี่ตอนนี้เราก็มา ถึงจุดที่น้ำไหลอีกแล้วครับ มันไหลทางไหนเนาะ สายไฟก็ยังบ่มีครับเครื่องสูบน้ำก็บ่มี มาถึงนี่แล้วเราก็พาพี่น้องมาเบิ่ง ฟางที่หมักได้ ยี่สิบกว่าวันแล้วเนาะ นี่ครับสุดยอดแล้วบ่ ลักษณะแบบนี้ครับใส่พร้อมใส่ได้ ใส่ได้แล้วนี่ครับเนาะ โอเคแล้ว ยี่สิบกว่าวันเนาะ อืม เบิ่งพี่น้อง แต่เฮายัง บ่ลงมือว่านเนาะว่านเข้าเฮา ยังรอ ฟางที่ เป่งเป่งหน้าฟางที่ยังบ่ บ่เปื่อยเนาะครับพี่น้อง ตามเบิ่งแร่งน้ำต่อครับ นี่คือปุ๋ยฟรีครับพี่น้อง ว่าบ่ได้เสียเงินก็เสียอยู่ครับค่าไถ เทื่อหน้าสงสัยสิ เฮ็ดได้เนาะสงสิบ่ได้เสียเงิน ก็ต้องได้เสียคือเก่าเนาะ <laughs> เพื่อให้ฟางจมเนาะ ค่อยคิดค่อยทำครับ ตอนนี้เราก็มา รดรับตัดตอนมาหัวหัวน้ำเลยเนาะ พี่น้องสังเกตสายไฟบ่มี เครื่องสูบน้ำบ่มี มีแต่น้ำให้นา เป่งหน้าของเรา หน้าน้ำก็ยังไหลอยู่ครับ นี่ครับ เราต้องเก็บตัวนี้ให้เป็นประโยชน์เนาะ เพื่อห้ามบ่ ปล่อยน้ำทิ่ม อันนี้ก็เป็น อี พี แรกครับ ในการเฮ็ดนาปังก็ว่าได้เนาะน้อง การเตรียมดินของเราก็ คือบอกพี่น้องแล้วเนาะ มัก ฟางข้าวเนาะ ต่อสร้างมักฟาง โดยธรรมชาติปุ๋ยธรรมชาติเนาะ ปุ๋ยที่ต้นข้าวให้มาแล้วเราก็ คืนให้เพิ่นเนาะคือเก่าหมุนเวียน บ่จบสิ้น เบิ่งครับน้ำโป้ย คือ เว้าเนี่ยเนาะครับเนาะน้ำออกบ่อ น้ำยังบ่ได้เจาะเลย เพิ่นออกบ่อเฮาก็เลยใช้จุดนี้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปต่อไปกันเนาะพี่น้อง เฮาเตรียม เฮ็ดนาปังแล้วเตรียมแปลงนาสำหรับสำหรับสิลง นาปังเนาะครับเนาะ จบคลิปนี้ก็สิไปต่อ คลิปลงไปเกี่ยวข้าว นาปีเนาะเพราะว่านาเฮายังบ่แล้วเนาะพี่น้อง กลับไปกลับมาอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวติดตามชมเด้อ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และลูกกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของเราเนาะครับเนาะ แค่นี้แหละครับขอบคุณครับ